สวัสดีครับ ข้าวหอมรถไถซิ่ง มื้อที่สอง ไถพรวนไฮ่อ้อยเก่าครับ เพิ่นจะปลูกหญ้า อยู่ไกลๆ พุ้นก็จะมีฟอร์ด บ่ฮู้ว่าอิหยังนะครับ ตู้แอร์กับคูโบต้า 108 เพิ่งมีคันเดียวลงงานครับ ตั้งแต่ผมมานี่บ่าย 3 พักโดนแล้วครับ ช่วงเที่ยงน่ะ ผมก็ไถขึ้นนำก้นเขาเจ้า เขาเจ้าพักเที่ยงก่อน ขนาดมีตู้แอร์เนาะ เฮาบ่มีตู้แอร์ ของผมสิเหลือเฮ็ดคันดินครับ เลยอันกกยูคาน่ะ ยาวไปหากกยูคาน้อย ที่บอกไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ส่วนไถพรวนนี่แล้วแล้ว แล้วแต่เช้านี่ มันนั่น แดดแหมขา ก็เลยจอดนะครับ เข็นตู้แอร์จอด เจ้าของก็จอดนำก่อนนะ แต่ตู้แอร์เขาเจ้ายังจอด บ่จักความสิว่า เก็บหัวมุมให้ ก็ถือว่าฮาบ 100% แล้ว ตะกี้มันจะค่อย มันจะเป็นเหมือนสโลปลงฝั่งนี้ เพราะว่ารถไถใหญ่เขาเจ้าไถกลบเข้านะครับ อันนี้ผมก็เปิดออกให้ เหลือไล่ดินครับ อันนี้มันจะช้าแหน่ เพราะว่าไอ้โซนทางนี้ง่ายอยู่ เพราะว่าทางนี้มันสิบ่ค่อย ไอ้งานล็อกนี่ครึ่งหนึ่งมันสิยังมีตออ้อยครับ ครึ่งฝั่งนั่นน่ะสิยังมีตออ้อย ไถก็ไถยากมื้อเช้านี่ ส่วนครึ่งทางนี้น่ะ ครึ่งทางพี้นั่นบ่มีตอนะ มีแต่หญ้า เวลาไล่ดินมันก็ไล่ง่ายแหน่ เพราะว่าถ้ามีตออ้อยลางเทื่อมันดันบ่อยากไปนะครับ มีตออ้อยมีดินนำ รถเฮามันเบานะครับ เฒ่าแก่ทางพุ้นล่ะครับ บ้านปาซีทางสีแก้ว ถ่าแหน่เด้อว่าซั่น มื้อเช้าคุยกัน <laughs> โอ้ จักไผสิแล้วก่อนกันแล้ว พ้อวะ เพิ่นมาสองคันครับ ฟอร์ดกับคูโบต้า เขาเจ้า งานเขาเจ้าสิเกินครึ่งแล้วล่ะ ถ้าได้ไถต่อเนื่องอีกจักชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงครึ่งเขาเจ้าก็น่าจะแล้วนะครับ อันนี้ของเฮาก็จอดดนแล้วครับ ใกล้ปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงงานแล้ว เห็นไปเรื่อยนะครับ ล้อหลังที่ได้เปลี่ยนซีล แต่ผมก็ย้านมันปูดแล้ว นี่แหละสิ่งที่เป็นห่วงครับ เนี่ย หยดแล้ว ถ้ามันซึมซื่อๆบ่มีปัญหา แต่ว่าเริ่มหยดแล้ว ในใจก็คิดว่าแล้วงานนี้แหละครับ สิซ่อมนะครับ ก็คือแบบอยากให้งานมันแล้วก่อนนะครับ แล้วก็มีล้อหน้าข้างนี้คือกัน ซึมนะครับ น่าจะบ่ได้ซึมไอ้ซีลเพลาตั้งนะครับ แต่ซึมออกหน้าแป้น หน้าแป้นนะครับ หม่องดุมล้อมัน ก็สิได้ถอดใหม่นะครับ ถอดเช็คเบิ่งใหม่ นี่นะครับ ย้อย ซึมอยู่หน้าแป้นนะครับ กะบ่เป็นหยังนะครับ ว่าแต่บ่แม่นระบบอิหยังซับซ้อนนะครับ เฮ็ดเอาพอได้อยู่นะครับ มันก็เสียแต่ว่า บางเทื่อใจมันบ่ไปนะครับ บ่แม่นใจบ่ไป ขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านคือจั่ง สิว่าจั่งใดนะ เฮาบ่แม่นสายช่างนะครับ แต่ว่าก็ศึกษาเอานำยูทูบนะครับ เครื่องมือก็บ่ค่อยครบ บางเทื่อถ้าเฮ็ดหรือว่าซ่อมรื้อๆจั่งซี้ บางเทื่อมันต้องใช้หัว ใช้ความสามารถเจ้าของในการพลิกแพลงเอานะครับ ก็มันนี่ ถ้าแม่นช่าง หรือว่าเป็นอู่เขาเจ้าอุปกรณ์ครบมันก็ง่ายครับ มันก็ง่าย เครื่องมือครบ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ลดต้นทุนนะครับ ซื้อแต่อะไหล่ เดี๋ยวก็จะลุยต่อนะครับ เพราะว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพิ่งได้ครึ่งเดียวนะครับ ดันดินไปไว้นะครับ สิเฮ็ดอันคันคูนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ที่แรกว่าอยากเอา 3 เมตรนะครับ กว้าง 3 เมตร แต่ว่ามันคือสิบ่ไหวดอกครับ คือสิเอาส่ำนี้ล่ะนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่แค่นี้ผมก็ไล่ดินมาตั้งแต่ผมนะครับไล่ดินมาไกลเติบนะครับ บานี้ ผมต้องมาไถพรวนอีกนะครับไล่ดินเสร็จแล้วผมต้องมาไถพรวนไปอีก โตไถพรวนหม่องไล่ดินนี่ก็สิเป็นไร่ละครับ เพื่อสิฮอดกกยูคาพุ่น มันก็เลย กลายเป็นไถสองรอบ พูดไร่หนึ่งเพราะว่าเอาดินมาเฮ็ดถนนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจังไดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนละกันครับขออนุญาต ทำงานต่อก่อนนะครับเพราะว่ายังอีก ไกลเติบนะครับ ครับก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไถพรวนไร่อ้อยเก่า ลูกค้าสิปลูกหญ้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นไล่ดินไปเฮ็ดคันคูเฮ็ดถนนครับก็ไถพรวนอีกรอบหนึ่ง แต่ไถรอบสองนี่ก็ บ่แม่นสิเป็นไร่บ่ครับ ถนนก็เฮ็ดบ่งามปานใดดอกครับ ประมาณนี้ ก็เบี้ยวๆแหน่จักหน่อย มันก็บ่แม่นว่าเบี้ยวหรอกครับไอ้โตเลนนี่ตรงอยู่แต่ว่าแค่ขอบมันบ่ อันนี้เท่านั้นล่ะ ก็ ราคากันเองครับ ก็บ่ได้ พิถีพิถันอิหยังปานใด นี่ครับ ก็ ระยะความยาวมัน80เมตร80เมตรนะครับ แต่ว่าถ้ามาไล่เป็นชั่วโมงเฮ็ดมันก็บ่ต่ำกว่า5ชั่วโมงแต่ว่าผมบ่จักสิ เอาจั่งใด นะครับก็คิดไว้ในใจว่าโตเส้นนี้สิเอาอยู่ประมาณ 1,500 แล้วก็ตัวนี้มันประมาณ4ไร่นะครับ ไถพรวนเนี่ยประมาณ4ไร่ไร่250ก็อยู่ประมาณ 1,100 เบิดนี่ ตกอยู่ 2,500 ผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิน้อยไปบ่นะ แต่ในความรู้สึก คือผมอยากได้ตัวนี้จัก 3,000 หรือว่า5ชั่วโมง ชั่วโมงละ400ครับ2,000เฉพาะตัวนี้ 2,000 เฉพาะไอ้ คันดินเนี่ย แต่ว่า คุยกับอ้ายใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นเคยขับรับจ้าง เพิ่นก็ว่า เอาจัก 1,500 ก็สิบ่ได้อยู่บ่ไหวบ่ซั่นผู้เป็นเจ้าของรถ ผมก็ว่ามันไหวอยู่แต่ว่าถ้ามาคิดเป็นรายชั่วโมงมันหัก ใช้เวลานะครับ เพราะว่า 4 ไร่ 4 ไร่กับเฮ็ดถนนเนี่ย ใช้เวลาอยู่ 2 มื้อนะครับ มื้อแรกก็มาเฮ็ดช่วงบ่าย บ่ายๆจักหน่อย ก็ได้พูดไร่หนึ่งไถพรวนไว้ฝั่งทางนี้นะครับ มื้อที่สองน่ะเต็มมื้อ บานมื้อที่สามก็มาช่วงบ่าย ก็ตอนนี้ก็จะ 4 โมงแลงครับ เพราะว่าช่วงเช้านั้นมันคาซ่อมรถอยู่นะครับ เปลี่ยนซีลล้อหน้าไอ้ที่มันเยิ้มนะครับ สรุปว่าเป็นซีลเพลานอนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวก็สิแจ้งงานลูกค้าว่าแล้วแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิปลูกหญ้าครับ กับผมสิได้เบิกตังค์นะครับ กะจังไดก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าละกันครับ ขอบคุณสวัสดีครับ